วันนี้เราจะลองใช้ Julius.ai วิเคราะห์ข้อมูลพฤติกรรมการซื้อของลูกค้ากันครับ ข้อมูลที่เรามีค่อนข้างครบเลยนะครับ ทั้งอายุ เพศ พื้นที่อยู่ รายการสินค้าที่ซื้อ ราคา สี ไซส์ รวมถึงส่วนลด วิธีชำระเงิน ประเภทการจัดส่ง และคะแนนรีวิว พูดง่ายๆคือข้อมูลชุดนี้ช่วยให้เราเห็นว่าลูกค้าเป็นใคร ซื้ออะไร และตัดสินใจยังไง เดี๋ยวเราจะอัปโหลดไฟล์เข้า Julius.ai แล้วใช้ prompt ง่ายๆ ให้มันช่วยสรุป Insight สำคัญ ทั้งด้านสินค้า ลูกค้า โปรโมชั่น และแนวโน้มการซื้อ เริ่มจากอัปโหลดไฟล์ก่อนนะครับ จากนั้นให้ลองพิมพ์ prompt ว่าช่วยวิเคราะห์ชุดข้อมูล Shopping Behavior นี้ให้หน่อย โดยให้มันสรุปจำนวน Record Column Missing Values วิเคราะห์ประเภทข้อมูล คำนวณค่าสถิติพื้นฐาน เช่น mean median min max std สรุป Insight เบื้องต้นเป็น Bullets และตอบเป็นภาษาไทย ถ้าเราไม่กำหนดภาษามันอาจจะตอบอังกฤษได้นะครับ เมื่อได้ผลลัพธ์เราจะเห็นว่า Julius สรุป EDA ให้ครบทั้งค่าสูญหาย ประเภทข้อมูล ค่าสถิติพื้นฐาน และ Insight เบื้องต้นครับ ต่อหน้าผมจะให้ Julius วิเคราะห์ข้อมูลเชิง Demographic เช่น กลุ่มอายุ เพศ จังหวัดที่มีลูกค้าเยอะสุด แล้วเราก็เลือก Tools และกด Interactive Chart เพื่อดูเป็นกราฟแบบ Interactive ได้ทันทีครับ สุดท้ายผมจะให้ Julius ทำ Customer Segmentation โดยขอให้มันเลือกฟีเจอร์ที่เหมาะสม อธิบาย Pre-Process ใช้ K-means กับ Elbow Method เลือกจำนวนคลัสเตอร์ และสรุป Persona ของแต่ละกลุ่ม ผลลัพธ์ก็จะออกมาเป็นกลุ่มลูกค้าที่วิเคราะห์เสร็จเรียบร้อยครับ แล้วที่ดีมากคือเราสามารถนำประวัติแชททั้งหมดไปสร้างเป็นรายงานได้เลย แค่กดไอคอนรูปหนังสือ Julius ก็จะสรุปให้พร้อมดาวน์โหลดเป็น PDF ทันที ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการใช้ Julius.ai วิเคราะห์ข้อมูลลูกค้า แค่เราอัปโหลดไฟล์และใช้ prompt ที่ดี ก็ได้ทั้ง EDA Insight Class และการแบ่งกลุ่มลูกค้าครบจบในที่เดียว หวังว่าจะช่วยให้ทุกคนเห็นวิธีใช้งาน และนำไปปรับใช้กับข้อมูลของตัวเองได้ง่ายขึ้นนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ